เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Terraria อี พี อ่าเท่าไหร่อ่ะห้าปะ นั่นแหละ ในวันนี้เราจะไปทำการตบ Skeleton Prime เอ้ยไม่ใช่ Skeleton Prime Skeleton เฉยๆนะครับ ซึ่งไอ้ Skeleton เนี่ย คือผมสู้มันไปค่อนข้างเยอะ โคตรเยอะเลยแหละ แล้วผมก็แพ้บ่อยมากๆ ผมอ่าไม่อยากให้แบบ เขาเรียกว่าอะไร ทุกคนดูฉากผมตายสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันแบบ ผมตายเยอะมากเลยอะแบบตายประมาณห้าถึงสิบตัวได้มั้งเนี่ย ซึ่งก็ทำให้ผมได้ข้อสรุปว่าหนึ่งเลย ไอ้ skeleton เนี่ย แม่งยิงกระสุนแล้วตอนมันหมุนอ่ะ มันจะกันลูกกระสุนได้สองมันเสกลูกน้องได้ ใช่ครับ มันเสกลูกน้องได้ เอาล่ะ ผมก็เลยได้ข้อสรุปว่า เราต้องใช้สาย melee ในการสู้กับมัน ซึ่งสาย melee เนี่ยผมคิดว่าถ้าผมเล่นสายดาบ ผมคงน่าจะไม่รอด ซึ่งถ้าผมอ่าเล่นสายโยโย่ผมว่าอ่ะมีสิทธิ์ที่จะชนะพอสมควร และสิ่งที่ผมจะทำตอนนี้ก็คือซื้อไอ้ spike ball นี่จาก เอ็น พี ซี Goblin มาเยอะๆ แล้วเอามาปาไว้ที่ arena แบบเหมือนที่ผมเคยทำตอนสู้ Bane of Cthulhu ซึ่งก็น่าจะแบบ เนี่ย เออพอดีเลยใกล้มืดแล้วเอาละตัดภาพไปตอนที่ผมกำลังจะสู้บอสเลยแล้วกันเอาละอธิบายของสวมใส่ก่อนเอาละของสวมใส่ผมจะมีโล่ Shield of Cthulhu นี่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะได้หลบการโจมตีของ ไอ้ Skeleton Prime ได้อยู่ในโบสถ์ Expert รองเท้านี่อ่าผมไปหามาตอนหลังไมค์ ซึ่งก็เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างเร็วอัปเกรดมาจากรองเท้าความเร็วเทพนั่นแหละ ส่วนนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมได้อันนี้มาได้ยังไง อ่าคำตอบง่ายๆก็คือ ผมไปตกปลาที่อ่าบนท้องฟ้าซึ่ง ถึงแม้ว่าบนท้องฟ้ามันจะกล่องล็อก แต่ถ้าเราตกปลา ไอ้ Sky Crate นั่นจะไม่ล็อก ซึ่งทำให้ ผมได้เป็นบอลลูนและอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเกือกม้านำโชคมา แล้วผมเอามาผสมกัน เพื่อจะได้นี่ ส่วนของสวมใส่อ่าหลายอย่างก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ถ้าใครอยากเล่นสายเวทก็ที่เพิ่ม mana ถ้าใครอยากเล่นสายระยะไกลก็เป็น กระดิ่งผึ้งก็ได้ กระดิ่งผึ้งก็แนะนำนะครับสำหรับสายเวทกับสายอ่าอันนี้ แต่ผมจะเล่นสายโยโย่ซึ่งสายโยโย่นี้ต้องมี melee สูง ซึ่งผมไม่มีตังค์อัพไปเนี่ย เห็นปะ melee speed ซึ่งก็แบบ หวังว่าน่าจะชนะได้อะนะ จะปลดปล่อยคำสาปคือเราต้องเคลียร์พวกวีนนี้ให้หมดก่อน เนี่ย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  เนี่ยไอพวกเปรตเนี่ย กินยาทุกอย่างให้พร้อมเลยครับท่านผู้ชม นี่ ซีกอีฟมาอีกหนึ่งตัวเพราะผมมีนี่เอาละ มาลุยกันเลยดีกว่าครับลุง ไป ปุ๊บปุ๊บ แดสหนีเออ ซูมออกด้วยปุ๊บ ไม่ได้ล็อกหัวล็อกมือสิ ปึ๊บโอเค หมุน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  ระวังสุดๆเลยนะครับถ้าหัวมันหมุนนี่คือหัวมันหมุนมันโคตรอันตรายเลย ล็อกมือมันพยายามล็อกมือมันไว้โอ้ย อย่าให้มือมันตบได้เด็ดขาดนะครับแม้ว่าหัวมันจะแรงมือมันก็แรงเหมือนกัน โอเคหมุนละหมุนละ ไม่ตีมือแตกซะดีๆ แตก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 หูสายโยโย่แรงมากอืมตรงนี้ดิ สายโยโย่โคตรแรงอ่ะ อึ๊บอ่าแตกหนึ่งข้างละ ถ้าแตกหนึ่งข้างเนี่ยนะเห็นปะมันจะเสกลูกน้องมาแล้ว ซึ่งลูกน้องเนี่ยมันเกะกามากเวลาจะมาสู้บอสอะไรเงี้ย ตีตีตีมือให้แตกข้างหนึ่งโอเคแตกละ อู้เกือบ มันเริ่มเสกหัวกะโหลกเล็กมาละ ลูกเล็กลูกเล็ก ปุ๊บ เดินวนไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมถึงอาจจะมืดไปนิดนึงผมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ แต่มันจำเป็น ตี ตีเหลา ลูด ตีนั่นแหละ อู้เจ็บอู้เจ็บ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  สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือพยายามให้ลูกน้องผมเคลียร์อ่าลูกน้องของมันไปก่อน แล้วก็พยายามตอดมันไปเรื่อยๆแบบนี้ เห็นปะแป๊บเดียวเลือดอ่าแปดพันละ โอเคโอเคโอเคปั๊บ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  ชึบห้ามพลาดแม้แต่นิดเดียวนะครับท่านผู้ชมถ้าพลาดทีเดียวคือผมเป็นศพได้เลยอ่ะ ปุ๊บ เฮ้ยเดินดิอุ้ยเกือบ อืมผมมีปัญหากับโทรศัพท์ตัวเองมากเพราะว่าโทรศัพท์ผมชอบ เดินไม่ติด เอาละเอาละใกล้ตายละเลือดมันเหลือสามพันละ ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับผมไม่งั้นเลือดจะหายเป็น พันเลยล่ะ แบบนี้ ห้ามประมาทเด็ดขาด แม้ว่าเลือดมันจะเหลือสามพันแต่ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมเพราะบอสตัวเนี้ยไม่ใช่ขี้ขี้ นี่ไงเออชนะสักทีไอ้เป็ดเวนตังไรเอ้ย โอ้โห ได้ได้สัตว์เลี้ยงมาเลียด้วยเอ๊เท่ใช้ได้นะเนี่ยเราอะ วู้ชนะว่ะในที่สุด อาจจะเห็นว่าง่ายนะครับแต่ยากเฮ่ๆเลยอะ เอาล่ะกลับบ้านแล้วไปฉลองชัยกันดีกว่า เอาล่ะมาดูซิว่าของบอส drop อะไร ถุงมือ โหยาวใช้ได้นะเนี่ย ดูดิ แถมไวอีกต่างหาก โอเคใช้ได้มากเลย แล้วก็ได้อ่าถุงมือโยนกระดูก ถุงมือโยนกระดูกนี่คือดีอยู่นะคือ แบบ มันช่วยแบบ burst damage ได้ไม่ใช่ burst damage เลย ตอดตอด damage ไปอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูแทนรองเท้ากันแล้วกัน นี่ถ้าสมมตินะ เห็นปะ มันเป็น projectile ช่วยตี ทะลุได้สามเป้าหมายก็ดีนะ แต่ว่าผมเล่นสายโยโย่น่าจะดีกว่านะ เอาล่ะขอเวลาไปเก็บของสักครู่หนึ่งนะครับ ผมจะไปลง dungeon เลยแล้วกัน พอดีเลยผมต้องการของจากใน dungeon ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยแหละ เอาล่ะตัดภาพไปตอนลง dungeon เลยแล้วกัน เอาล่ะกลับมาแล้วครับผม เมื่อกี้มีอีเวนต์กอบลินบุก แต่ก็เออช่างแม่งไม่เป็นไรหรอก เอาล่ะ ตอนที่เราลงไปเนี่ยระมัดระวังสุดๆ บอกเลยต้องระมัดระวังแบบพิเศษสุดๆ เพราะไอ้พวก เนี่ย นี่คือท็อต ซึ่ง ท็อตนี่ดีมาก มันมีแบบ เหมือนคล้ายๆดาบสองคมอะ่ะ ส่วนพวกหนังสือนี่ขุดไปเลยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสได้สมุดเวท ซึ่งสมุดเวทนี้ ผมจะเอาไปเล่นสายเวท แล้วเอาไปสู้วอลเฟส ขุดไปเลยนะครับ ถ้าใครดูไม่เป็นก็ขุดๆไปแบบทุกชั้นเลย นี่ บัตรมูลเนี่ยโอ้ยมึงเอ้ย โอ้กล่องอะไรนี่ อ่านี่ ไอ้โครงกระดูกมาละ โอ้หนา หนาใช้ได้นะเนี่ย ปักปักไปโอ้ยเจ็บ โอ้โอ้โหหนามมหาศาลมาก ทำไมหนามมันเยอะเลยได้ขนาดนี้วะเนี่ย คิดไปเองหรือหนามมันเยอะมาก อ่าละ กินน้ำยานี่ น้ำยามองเห็นฮัน monster น้ำยามองเห็นกับดัก แล้วก็น้ำยามองเห็นของมีค่า เอาล่ะผมต้องการกองไม้ และ slime ใน dungeon นี้ slime ใน dungeon นี้คือดีมากๆเลยนะ คือมันจะ drop การันตีโอ้ กูตายอะไร กูตายอะไรวะเมื่อกี้ เออช่างแม่งไม่เป็นไรหรอก ตายอะไรวะ ขุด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  ผมต้องการ slime slime อ่า เนี่ย มัน มันเป็น slime เดี๋ยวขึ้นรูปให้ อธิบายไม่ถูก โอ้โห หีบ เกิดได้ผิดที่มาก โอ้ย เอาละ เอาน้ำยาลดความเสียหายและน้ำยามองเห็นแร่มา นี่ อันนี้ นี่นี่ มันเป็นบล็อกพิเศษที่ทำให้พื้นที่ตรงที่เรายืนหรือทุบมันแตกได้ เห็นปะ โคตรจ้าบอะ ผมชอบบล็อกนี้มาก โอ้ย โอ้ย เยอะ หนามาเยอะ monster มันหายไปไหนกันหมดวะ อู้ของที่มาตามหาเจอแล้วชิ้นหนึ่ง ที่ปรุงยาขั้นเทพ ที่ปรุงยานี้มีโอกาส สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่เสียอา วัตถุดิบในการปรุง ซึ่งโคตรดีเลยอะ สำหรับสาวกสายติดยาทั้งหลาย โอเค รอดไป โอ้ยชิบ อย่าแม้แต่จะคิดไอ้เปรตอืม ตายเนี่ยของที่ต้องตามหามาเจอละอืม อุ้ยโดนจะกับดักจังๆเลยเมื่อกี้ เดินเร็วมึงอะหึเดินเร็วอะเดินเร็วอะ อุ้ยมันพุ่งมาได้ มานี่เลย มองไม่เห็น จอมเวทจอมเวท จอมเวท ตัวเวทนี่อันตรายมากๆเลยนะครับเพราะมันตีทะลุกำแพงได้แต่มันไม่สามารถตีทะลุ projectile แล้วได้ซึ่งดีมาก เอาละขุดนี่มา สามารถเสกลูกน้องได้สองตัวเยี่ยม โต๊ะปุญญาขั้นเทพโต๊ะอ่าไอ้นี่แล้วเหลืออะไรอยู่วะ อ๋อใช่ mechanic ลืม mechanic นะเจอละ อ้าว อู้เริ่มมาเจอมุรามาสะเลยเว้ย เยี่ยม ทีนี้ผมก็สามารถทำไนท์เอจดาบที่โกงที่สุดตอนต้นเกมได้แล้วแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ หาวัตถุดิบยังไม่เจอ ผมขี้เกียจไปทำ Base of Card อ่ะเพราะว่าผมต้องไปลุย jungle ซึ่ง ผมเกลียด jungle มากในเกมนี้เอาละ เฮ้ยกูเกลียดหีบที่มันอยู่ใกล้ๆน้ำดิ อืม อู้ โล่กันกระเด็นสวยตรงนี้ดิเก็บมา โอ้ยน้ำ โคตรรำคาญน้ำเลย โล่กันกระเด็นใส่แทนอันนี้เลยแล้วกัน โล่กันกระเด็นนี้คือค่อนข้างดีมากๆเลยนะคือมันจะสามารถทำให้เราแบบ อธิบายไงดีวะคิดไม่ออกเหมือนกัน ละฝันฝัน ดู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  ขี้โกงมากเลยอ่ะเอ้มูรามาสาเนี่ยปรับใหม่มาค่อนข้างจะเก่งอยู่นะ แต่มันไม่เก่งเท่า Night Edge อะ Night Edge คือ โอ พี โอ พี โคตรคือควรโดน nerf อะ Night Edge คือควรโดน nerf ที่สุดแล้วเพราะว่ามันแบบทำให้เสียสมดุลเกม เมื่อไรกูจะเจอ mechanic กูสักทีว่า อืม ไอ้นี่ใครเอา เอา อู้ขายบิดด้วย ไม่มีตังอ่ะเออช่างอู้แม่ง เอาล่ะผมจำได้ว่ามันจะมีกล่องอันนึงที่ต้องใช้ Shadow Key ในการเปิด อ่ากล่องนี้ เปิดเลย โห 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 เฮ้ย มันเป็นกล่องของอ่าไอ้นี่นี่ว่ะของนรกดูดิ คาถาเวทติดตามได้เยี่ยม แล้วก็กระบองไฟ ดีดี โคตรดีอ่ะ ดูดิ ปรับ ลูกตุ้มนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ เพราะว่าลูกตุ้มเนี่ยคือมันติดไฟได้ damage ก็ไม่ใช่ขี้ๆด้วย ดูดิ ทะลุได้โคตรหลายเป้าหมายอะ แล้วก็ไอ้นี่คืออะไรวะ อ๋อ คาถาสายเวท ชิงได้สินะ เด้งดึง น่าจะใช้สำหรับที่แคบได้ดีเลยล่ะ แต่ยังไงคือคาถาเวทไอ้นี่มันก็ยังดีดีอ่ะเนี่ย คือคาถาเวทเนี่ยมันควบคุมได้ไง แถมติดไฟได้อีกต่างหาก ดีมาก เอาล่ะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ คลิปนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ขอกราบปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย